สวัสดีครับ สำหรับนักศึกษาที่เรียนพยาธิวิทยาหัวข้อ neoplasia ทุกคน คงจะคุ้นเคยกับรอยโรคที่ชื่อ hamartoma นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักมันให้มากขึ้น นิยามของ hamartoma คือ mass ซึ่งประกอบด้วยเซลล์และทิชชูที่มี maturity เหมือน adult tissue ของออร์แกนนั้นๆ แต่มีการจัดเรียงตัวไม่เป็นระเบียบหรือ disorganized pattern คำว่า hamartoma มาจากคำว่า hamartia ซึ่งแปลว่า error หรือผิดปกตินะครับ ต่อท้ายด้วย oma ตามหลัก nomenclature ก็จะเป็น hamartoma ยกตัวอย่างเช่น hamartoma ของปอดจะประกอบไปด้วยเซลล์ที่พบในปอดหรือ bronchus ปกติ เช่น cartilage smooth muscle หรือ epithelial cells แต่มีการเรียงตัวไม่เป็นระเบียบปะปนกันมั่วไปหมด กำเหนือเปิ้นฮ้องว่าสุนอะสุนอาน ในอดีต hamartoma จัดเป็น tumor like lesion เนื่องจากเราเชื่อว่ามันเป็น malformation ชนิดหนึ่ง และมักตรวจพบได้ตั้งแต่เกิดครับทว่าเมื่อศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ เราพบว่า hamartoma หลายชนิดเนี่ยมีความผิดปกติของโครโมโซมแบบ clonal อันเกิดจาก somatic mutation แบบเดียวกันกับ concept ของ neoplastic process เลย ปัจจุบันเราจึงเชื่อว่า hamartoma ส่วนใหญ่เป็น true benign neoplasm ครับ ด้วยความที่ hamartoma เป็น benign lesion ชนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยการพยากรณ์โรคจะขึ้นกับตำแหน่งหรืออวัยวะที่มันอยู่ ถ้าอยู่ที่ผิวหนังก็อาจมีเพียงปัญหาเรื่อง cosmetics หรือ disfiguring แต่ถ้าอยู่ใน internal organ มันอาจไปกดเบียด normal tissue ทำให้เกิด complication ต่างๆ เช่น pressure effect ได้ hamartoma เกือบทุกชนิดจะโตช้าและไม่ turn malignant แต่ไม่มีอะไร100%ใน medicine ใช่ไหมครับ มี hamartoma ประหลาดประหลาดที่โตเร็ว หรือมี malignant transformation เหมือนกัน แต่พบได้น้อยมาก เป็นระดับ case report ข้อสังเกตหนึ่งคือ hamartoma เนี่ยมักพบในผู้ป่วย genetic syndrome ต่างๆ ครับ ยกตัวอย่างเช่น hamartomatous polyp ใน Peutz-Jeghers syndrome หรือใน Cronkhite Canada syndrome ซึ่งมีลักษณะที่ควรสังเกตคือ proliferation ที่ผิดปกติของทั้ง epithelial และ stromal component ในรอยโรคเหล่านั้น ลักษณะทาง gross ของ hamartoma มักเป็น nodular mass ขอบเขตชัดเจนนะครับ ลองดูนี่ pulmonary hamartoma จะเห็นเนื้อปอดปกติเป็นสีน้ำตาลครับ แตกต่างจาก mass สี tan white นี้อย่างชัดเจนนะทำให้เราแยกก้อน hamartoma ออกจาก normal lung tissue รอบๆได้ง่าย อย่างไรก็ตาม hamartoma ของแต่ละอวัยวะก็จะมีขนาดรายละเอียดและลักษณะเฉพาะของแต่ละอันต่างกันไป ลองมาดูลักษณะ histopathology ของ hamartoma สักอันนะครับ ขอนำเสนอ pulmonary hamartoma เคสที่เพิ่งออกสอบ Resident ไปครับกำลังขยายขนาดต่ำของ resected lung specimen จะเห็น sharply delineated mass นะครับ รูปร่างกลม ไม่มีแคปซูล แต่ขอบเขตชัดเจนครับ ล้อมรอบด้วยเนื้อปอดปกติ หน้าตัดของ lesion เป็น lobulated solid tissue ครับ ออกสีฟ้าๆเทาๆ บางบริเวณก็ออกสีใสๆเนาะ ซึ่งสีแบบนี้จะทำให้เรานึกถึง cartilage ครับกำลังขยายขนาดกลาง สังเกตบริเวณที่เป็น blue gray นะครับ มันคือ mature hyaline cartilage ซึ่งมี histology คล้ายกับทะเลครับ ที่มีเกาะเล็กๆ พวกนี้กระจายทั่วๆครับ ลองสังเกตใน inset เล็กๆ ด้านขวาล่างของจอนะครับ ก็คือส่วน extracellular matrix ที่มีสีฟ้าเทาเนี่ยเปรียบได้กับทะเลเนาะ มีเซลล์กระดูกอ่อนหรือ chondrocyte กระจายใน matrix ล้อมรอบด้วยช่องว่างหรือ lacunae เนาะเทียบได้กับเป็นเกาะเล็กๆ นั่นเองนะ อ่ะลองขยายดูเหมือนไหมครับ chondrocyte ล่องลอยในทะเลแห่ง extracellular matrix นะครับ นอกจาก cartilage แล้วนะครับ จะพบ mature mesenchymal tissue อื่น ๆ ได้ เช่น fat tissue ครับ ก็คือบริเวณที่เราเห็นเป็นสีใสๆจากกำลังขยายขนาดต่ำนั่นเอง โดยอยู่ปนๆกันกับ cartilage ครับ แบบไร้ระเบียบ หรือฮ้องว่าโฮไปกับ cartilage เนาะ แล้วยังมี smooth muscle fiber ครับ smooth muscle fiber พวกเนี้ยก็เป็น mesenchymal component ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ก็ปะปนกันแบบสเปะสปะนะครับ ลักษณะ mass ที่ประกอบด้วย disorganized mature tissue แบบนี้แหละครับ คือ typical feature ของ hamartoma ก็ขอจบคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ hamartoma แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะรู้จักและเข้าใจคำศัพท์นี้กันมากขึ้นนะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียน patho สวัสดีครับ